ค่ะวันนี้คนเมือง channel จะพามาดูการเจาะเจาะหน้าตลับนะคะ ว่านายช่างเขาทำยังไงเนาะ เผื่อบางคนที่ไม่ทราบนะคะ เราจะได้ดู
อ่า อันนี้อันนี้เป็นแบบหน้าตลับเนาะ
เอ่อ
เป็นแบบ เราก็จะมาวัดเราก็มากะเอากะเปิดหน้าประมาณนี้นะ
ค่ะ
มุมตามเส้นขอบพระเนาะ
อ่า
เออ แล้วเราก็ มาทำที่ตลับอย่างเงี้ย มาขีดเส้นมาขีดเส้นแบ่งให้รอบ ขีดเส้นแบ่งให้รอบได้อย่างนี้เนาะ พอได้รอบแล้วเราก็มาเจาะรู
อ๋อ
เจาะต่อเจาะต้องให้ห่างเส้นนิดนึงเนาะ
อ๋อ
ให้ห่างเส้นนิดนึงแล้วก็เราก็มาเลื่อยออก เราก็มาฉลุออก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อแต่งขอบให้มันสวยๆ
เพื่อ อ๋อค่ะ
อ่า
นี่นะคือการเจาะหน้าตลับ เจาะหน้าตลับหรือเจาะหน้าแบบเลี่ยมขอบก็จะทำวิธีเดียวกันนะคะเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะ
อย่าให้ อย่าให้มันกินเส้นเนาะ
อ่าให้มันพอดีให้มัน
ให้มันเหลือเส้นให้มันเหลือเส้นอยู่
อ่าเผื่อแต่งนะคะ
ใช่เผื่อแต่งถ้าบางคนมือมือไม่เที่ยงถ้ามือไม่เที่ยง
อย่าอย่าอย่าตัด
เส้นมันก็จะคดไปคดมาเนาะแต่ถ้ามือเราเที่ยงนะเราก็ได้แต่งนิดเดียว
อืม
เราก็จะแต่งนิดเดียว แต่ตลับอันนี้คือด้านหน้าตลับ เดี๋ยว
เวลาเลื่อยอย่าอย่ากินเส้นเกินนะคะ
ใช่
ให้ห่างจากเส้นเส้นเข้าไปหน่อยเผื่อแต่ง
พอทำพอทำข้างหน้าเสร็จปุ๊บเราก็จะมาแต่ง
ถ้า
slope ด้านหลัง แต่ง slope ด้านหลังให้มันเป็นส่วนเว้าส่วนโค้ง
อ่า อ่าตลับให้มันนูนหน่อยนะคะ
แต่นี้อันนี้ข้างหลังอ่าอันนี้ข้างหลังมันจะตรงอยู่เดี๋ยวเราก็มา slope อ่า
อ่าหลังจาก
slope สามมุม
อ่า slope ค่ะอ่า
slope สามมุมมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ามันก็จะนูนๆนะคะ
อ่าใช่หน้าตลับก็จะโอโอเหมือนขอบนาฬิกาเนาะ
สวยมากเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาวัดแผ่นหลังไว้ก่อน
เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะคะเผื่อน้องๆที่เป็นนายช่างใหม่ๆยังไม่ทราบวิธีการเจาะ เจาะแผ่นหน้าแผ่นหลัง เขาทำยังไงนะคะบางคนไม่ทราบก็ไม่ทราบจริงๆอะนะ
อันนี้ อ่าอันนี้เราเรา เราวาดแผ่นหลังไว้แล้วเวลาเราเลื่อยเราก็ต้องเลื่อยห่างๆเนาะ อ่าเลื่อยห่างๆเลื่อยห่างๆ ต้องเลื่อยห่างจากเส้นจริงเนาะเวลาเราเชื่อมเสร็จปุ๊บเราก็มาแต่งที่หลังให้มันเสมอ เห็นไหม
แบ่งปันความรู้ดีๆนะคะ เป็นวิทยาทานสำหรับ นายช่างรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่ทราบเนาะ ขั้นตอนการทำงานตลับงานเลี่ยมพระ นะคะ เราก็มาดูจากการทำงานจริงๆของนายช่างเนาะ ทำงานจริงๆประสบการณ์จริงนะคะ งานช่างต้องอดทนนะคะ เพราะว่าเราต้องฝึกฝนเนาะ กว่าจะใช้เวลานานกว่าจะได้ฝีมือ กว่าจะเรียนรู้มาถึงจุดนี้ได้นะคะ เผื่อมีเทคนิคดีๆแบ่งปันให้ พี่น้อง สายอาชีพเดียวกันหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่ๆ เข้ามาชมนะคะ เผื่อจะได้เป็นประโยชน์ เพราะนายช่างก็ ไม่ทราบมาก่อนเนาะ ก็ต้องมาเรียนรู้จากโรงเรียนชีวิตนะคะ อันนี้คือ
ลองเองทำเองผิดเองเนาะ
<laughs> อ่า
หาจุดสวยเองหาจุดเด่นเอง
อ๋อ ต้องหาจุด จุด อ่า ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ
นี่เราก็จะมาไล่แต่งเนาะ แต่ง slope
ความสวยความเก่งต้องอยู่ที่ที่การลงมือทำเองนะคะ เพราะอย่างที่เรา ครูบาอาจารย์ก็บอกเรามาอย่างนี้อย่างนี้ แต่เราก็ต้องมาทำเองนะ เราต้องมาเรียนรู้เองทั้งนั้นเลยนะคะ
ต้องมา ดัดแปลงเอง
ดัดแปลงเอง เรียนรู้จาก
เราก็จะแต่ง
เป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่นใหม่ๆนะคะ ที่อยากมีอาชีพเป็นนายช่างเนาะ อันนี้นายช่างก็อยู่อาชีพนี้มา ทั้งชีวิตนะคะ เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อตาแม่ยาย เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ของตัวเองก็ด้วยอาชีพนี้นะคะ
เลี้ยงเด็กมหาลัย
เด็กเด็กมหาลัยด้วย
เลี้ยงเด็กมัธยม
เด็กมัธยมด้วยเหรอ อ๋อ
มัธยมคนหนึ่งมหาลัยคนหนึ่ง
อ๋อเหรอคะ
มันก็ได้แล้วนะเนี่ยโอเค
ได้ไหม
ได้ไม่สวย
ได้ส่งเนาะ
เออแล้วก็แต่ง slope มุมให้มันโค้งอ่ะให้มันโค้ง
อ๋อ สวยค่ะ
สวย
วิชาความรู้นะคะ ไม่ได้ซื้อหามาแต่ มาเรียนเอาจากโรงเรียนชีวิตนะคะ เริ่มต้นจากเป็นเด็กฝึกงาน แล้วแต่ลูกพี่จะให้ทำอะไรนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ต้องไปอยู่ทำงานให้เป็นนายช่าง น่าจะหลายปีอยู่นะคะ แล้วก็มารับงานบริษัททำเนาะ หลังๆงานบริษัท ไม่โอเคก็มาเปิดร้านของตัวเองได้น่าจะสิบกว่า สิบหก สิบเจ็ดปีแล้วนะคะ แต่ก่อนก็ไปอยู่หลายที่เนาะเป็นเด็กสีลม เด็กบางรัก <laughs> แล้วเด็กที่ไหนเด็กสายสองเหรอ
อืม
อ๋อ ไปอยู่หลายที่นะคะ
อย่างนี้เป็นเด็กป่าไผ่
เนี่ยเป็นเด็กป่าไผ่เหรอไปอยู่กับนายหัวนะคะ ไปอยู่กับทางใต้ ไปอยู่ทางใต้แล้วก็ย้ายมาอยู่ทางเหนือเนาะ
แดงสันแดง
สันแพงค่ะ ไปอยู่ภูเก็ต นานเหมือนกันไปอยู่ภูเก็ตนะคะ ไปเป็นคนใต้อยู่พักหนึ่งแล้วก็กลับมาเป็นคนเหนืออย่างเก่านะคะ โอ้ไปหลายที่นะคะ กว่าเราจะ ได้มาเป็นร้านของตัวเอง เครื่องไม้เครื่องมือนี่ก็เก็บทีละชิ้นนะคะ มันไม่ได้ทีเดียวเนาะ เครื่องมือช่าง ถ้าไปซื้อโดยตรงมันก็จะราคาแพงนะคะ อันนี้ก็เก็บจากช่างรุ่นเก่าๆเขาแบ่งปันขายมาให้เนาะ เพื่อนๆวงการเดียวกัน ที่เคยรู้จักกันทำงานด้วยกันนะคะ ก็ขอแบ่งเขามา เริ่มต้นนี่ ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะคะ ลบศูนย์เลยนะคะ ที่มาจากใต้นี่นะ จะไปอยู่กรุงเทพบริษัทไม่งานไม่มี ไปอยู่กับนายหัวทางใต้เนาะ เราก็กลับมานะคะ มาเปิดร้านก็ได้ทีละอันสองอันนะคะ จากช่างรุ่นรุ่นรุ่นพี่เนาะ ครูบาอาจารย์แบ่งปันมาให้ ถ้าไปซื้อของใหม่นี่บางอย่างมันก็ราคาสูงแล้วบางอย่างก็ไม่มีนะคะ อย่างเครื่องรีดนี่สมัยก่อนยังใช้เป็นมือเลยนะคะ ปั่นมือเนาะถ้าใครเริ่มต้นใหม่ๆ ถ้ายังไม่มีทุนซื้อนะคะ มันจะมีเครื่องรีดปั่นมือ แต่มันจะเหนื่อยหน่อย แล้วก็ชิ้นงานเวลามันออกมามันจะค่อนข้างจะหนานะคะ เพราะต้นทุนตอนนี้เนื้อเงินมันขึ้นเยอะเนาะ แต่ถ้าเครื่องรีดไฟฟ้ามันก็จะทุ่นแรงเรา แล้วงานมันออกมามันก็จะเนียบหน่อย เพราะมันเป็นอ่า เป็นเครื่องเครื่องไฟฟ้า เริ่มต้นจากความที่ไม่มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆเผื่อ ใครที่อยากมีอาชีพกำลังมองหาเนาะว่าจะเรียนรู้ยังไง เผื่อมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ต้องสู้ต้องอดทนนะคะ งานอาชีพนี้ มันไม่ได้สำเร็จในวันเดียวนะคะ นายช่างก็เป็นมาสิบหลายสิบปีนะคะ กว่าจะเจอ โอ้กว่าจะทำหน้าสิงให้สวยงาม กว่าจะทำงานให้ถูกใจลูกค้า โดนดุ โดนบ่น โดนว่า โดนตำหนิติเตียนเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องอดทน เราก็ต้องครับครับครับอย่างเดียวนะ ได้ได้ได้ <laughs> อย่างเดียวเลย ค่ะค่ะค่ะ อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็จะมีต้นทุนที่สูงกว่า บางคนก็ต้นทุนที่น้อยกว่าเนาะ แต่ถ้าถ้าใครมีต้นทุนที่ดีกว่าก็ยินดีด้วยนะคะ เผื่อคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะจะได้ไปปรับใช้กับในงานในอาชีพที่ตัวเองรักและอยากทำนะคะ มันต้องอดทนนะคะอาชีพนี้และใจรักเพราะเราที่ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือเรารักในอาชีพนี้เนาะ ก็โตมาจากอาชีพนี้กันเลย จบโรงเรียนมาก็ไม่รู้จะไม่มีเงินเรียนหนังสือก็ต้องไปอยู่ตามโรงงานนะคะ แล้วก็เติบโตมาจากอาชีพนี้กันเนาะ ดูในช่างประกบหน้านี่ประกบหลังแล้วนะคะ นี่จะเริ่มพอเราทำด้านหน้าได้สวยงามแล้วก็จะประกบหลังละ ประกบเสร็จแล้วก็แช่แบะแซแล้วก็แต่งขอบด้วยตะไบให้เนียนกริบเลยนะคะ เนียนลง ลงกระดาษทราย ปัดกระดาษทรายให้เรียบเรียบสวยๆแล้วก็เจาะเจาะนะคะ แล้วก็จะเจาะแผ่นหลังละเจาะเหมือนเมื่อกี้เลยนะเหมือนเจาะแผ่นหน้าเสร็จแล้วก็จะมาแบ่งเส้น ครึ่งนะคะแล้วก็จะมาผ่าผ่าตลับให้มันเป็นสองสองด้านเนาะผ่าเสร็จ ก็ใส่ใส่บางใบ เขาเรียกลิ้นบางใบอ่าตรงแผ่นหลังนะคะตัดอ่ารีดแผ่นให้บางหน่อยแล้วก็รัดเข้าไปในขอบใน แล้วก็ใส่ ใส่ เชื่อม กับน้ำประสานแล้วก็ไปแช่ อันนี้ก็มาแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์นะคะ แบ่งปันประสบการณ์กันเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะนายช่าง
ครับ